คืนแต่งงานที่ควรเป็นคืนแห่งความสุข กลับกลายเป็นค่ำคืนแห่งความตาย รินดา เจ้าสาวผู้เพิ่งสวมแหวนกลับต้องเห็นเจ้าบ่าวของเธอนอนแน่นิ่ง จมกองเลือดต่อหน้าต่อตา แต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะเมื่อความจริงถูกเปิดเผยมันกลับเต็มไปด้วยเงื่อนงำ ปกรณ์คือฆาตกรหรือแท้จริงแล้วใครบางคนกำลังปั่นหัวเธอ และเมื่อเธอพบหลักฐานชิ้นสำคัญ ทุกอย่างก็พลิกตาลปัตร ความจริงคืออะไรกันแน่ และใครคือปีศาจตัวจริง คำตอบทั้งหมด รอคุณอยู่ในเรื่องราวสุดระทึกนี้ นี่คือเรื่องราวของค่ำคืนแต่งงานที่เปลี่ยนจากความสุขเป็นโศกนาฏกรรม ความลับของเจ้าบ่าวที่นำไปสู่ค่ำคืนมรณะ เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆภายในห้องจัดเลี้ยง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนเงาของแขกที่กำลังเฉลิมฉลอง กลิ่นดอกไม้สดชื่นอบอวลทว่ามีบางสิ่งแปลกประหลาดปะปนอยู่ รินดาเจ้าสาวในชุดสีขาวบริสุทธิ์ยืนอยู่ข้างเจ้าบ่าวของเธอ ปกรณ์ส่งยิ้มให้เธอแต่ในแววตามีบางอย่างปิดบังไว้ เขากุมมือเธอแน่นเกินไปราวกับกลัวว่าเธอจะหลุดหาย รินดารู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกจากฝ่ามือของเขา บางสิ่งไม่ถูกต้องแต่เธอยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เสียงกระซิบของแขกบางคนเริ่มดังขึ้นที่มุมหนึ่งของห้อง รินดาหันไปมองและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดดำยืนจ้องมาทางเธอ ใบหน้าของหญิงสาวซีดเผือดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนแต่บางสิ่งในใจบอกว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับปกรณ์ จังหวะนั้นเองหญิงสาวคนนั้นเดินตรงเข้ามา เธอหยุดอยู่ตรงหน้าเจ้าบ่าวแล้วเอื้อมมือไปลูบแก้มเขาช้า ฮ่าฮ่าเธอไม่คิดว่าควรบอกความจริงกับเจ้าสาวของเธอหรือ เสียงเธอเย็นเยียบ ปกรณ์ตัวแข็งทื่อขณะที่รินดาหัวใจเต้นแรงขึ้น ความจริงอะไร รินดาถามน้ำเสียงสั่นเครือ หญิงสาวในชุดดำหัวเราะเบาๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบรูปภาพปรากฏขึ้นเป็นภาพของปกรณ์นอนกอดกับเธอบนเตียง หัวใจรินดาหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงในห้องเงียบกริบทุกสายตาหันมามอง ปกรณ์หน้าซีดริมฝีปากสั่นระริก รินดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรต่อก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลัง แล้วเสียงกระจกแตกก็ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เสียงกระจกแตกกระจายทั่วพื้นเศษแก้วสะท้อนแสงไฟเป็นประกาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก รินดาหันขวับไปมองหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าต่างม่านสีขาวสะบัดแรงจากลมที่พัดเข้ามา เจ้าสาวรู้สึกถึงมือที่สั่นเทาของตัวเองขณะที่แขกบางคนเริ่มถอยห่างจากจุดเกิดเหตุ จากนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง ชายร่างสูงในชุดสีดำก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าเขาดูเย็นชาและสายตาจับจ้องไปที่ปกรณ์ คิดว่าจะหนีเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ น้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำและเย็นเยือก ปกรณ์กลืนน้ำลายลงคอเหงื่อผุดขึ้นที่ขมับ รินดาหันไปมองสามีของเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ปกรณ์นี่มันเรื่องอะไรกัน เสียงเธอสั่นสะท้าน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ดึงบางสิ่งออกจากเสื้อสูท วัตถุโลหะสะท้อนแสงภายใต้โคมไฟคริสตัลมันคือปืนกระบอกหนึ่ง แขกบางคนกรีดร้องรีบก้มลงหลบหลังโต๊ะ รินดาหัวใจหล่นวูบร่างเธอชาไปทั้งตัว ปกรณ์ยกมือขึ้นสั่นๆใจเย็นก่อนนะภพเราคุยกันได้ ชื่อที่หลุดจากปากของเจ้าบ่าวทำให้รินดาตัวแข็งทื่อ เธอหันไปมองชายถือปืนอีกครั้งพยายามเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วเธอก็เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปะปนกับโทสะ ปกรณ์นายมันคนทรยศ ภพกัดฟันแน่นเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เดือดพล่าน รินดารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศความเงียบที่หนักอึ้ง ปลายนิ้วของภพแตะไกปืน และทุกอย่างหยุดนิ่งในเสี้ยววินาทีที่เสียงปืนลั่นขึ้น เสียงปืนดังก้องไปทั่วห้อง ร่างของใครบางคนล้มลงกับพื้น เสียงกรีดร้องของแขกดังกระจายทุกคนต่างพากันแตกตื่น รินดาหลับตาแน่นหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตกสลาย เธอไม่แน่ใจว่ากระสุนนั้นพุ่งไปโดนใคร มือเธอสั่นระริกขณะที่ค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ปกรณ์ทรุดตัวลงกับพื้นมือกุมที่หน้าท้องเลือดสีแดงไหลซึมผ่านชุดสูทสีขาวของเขา ริมฝีปากเขาขยับแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ดวงตาของเขาเบิกกว้างจับจ้องไปที่รินดาราวกับจะเอ่ยคำพูดสุดท้าย ภพยังคงยืนอยู่ที่เดิมปืนในมือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ในดวงตาไม่มีความลังเลมีเพียงความเจ็บปวดที่ถูกซ่อนไว้ รินดาหายใจไม่ออกทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เธอถอยหลังไปชนกับโต๊ะจัดเลี้ยงจนแก้วไวน์ร่วงลงแตกกระจาย ทำไม เสียงของเธอแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน ภพค่อยๆลดปืนลงดวงตาแดงก่ำราวกับเขาเองก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ เขาสมควรได้รับมันแล้ว น้ำเสียงของเขาเย็นชาแต่สั่นเครือ ปกรณ์พยายามจะพูดบางอย่างเลือดไหลจากมุมปาก รินดา เขายื่นมือออกมาแต่แรงของเขากำลังจะหมดลง รินดายืนนิ่งอยู่กับที่ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เธอควรจะช่วยเขาหรือไม่ เธอควรจะโกรธแค้นหรือควรรู้สึกเสียใจ เธอเพิ่งพบว่าเจ้าบ่าวของเธอมีความลับซ่อนอยู่ และตอนนี้เขากำลังจะตายต่อหน้าต่อตาเธอ ดวงตาของปกรณ์พร่าเลือนลมหายใจขาดเป็นห่วง เลือดไหลนองพื้นสีแดงตัดกับผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาดตา รินดายังยืนแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในหูตัวเอง แขกบางคนพยายามโทรแจ้งตำรวจบางคนหลบอยู่ใต้โต๊ะด้วยความหวาดกลัว แต่สำหรับเธอทุกเสียงรอบข้างกลับเงียบลง ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอกับร่างที่กำลังจะหมดลมหายใจของปกรณ์ ภพโยนปืนลงพื้นเสียงกระทบกับกระเบื้องดังสะท้อน เขาหันหลังเดินไปทางประตูราวกับหมดสิ้นเรี่ยวแรง แต่ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นธรณีประตูรินดาก็เอ่ยขึ้น เดี๋ยว เสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ภพหยุดนิ่งแต่ไม่หันกลับมา รินดากำมือแน่นเลือดในกายร้อนระอุด้วยความสับสน เธออยากรู้ ว่าความจริงคืออะไร ทำไม เธอถามน้ำเสียงหนักแน่นกว่าครั้งก่อน ภพหันมามองเธอช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความขมขื่น เพราะเขาทำลายชีวิตฉัน รินดาขมวดคิ้วดวงตาจับจ้องไปที่เขา ภพยิ้มบางๆแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอไม่รู้เลยสินะว่าเธอแต่งงานกับคนแบบไหน หัวใจของรินดากระตุกวูบความหวาดหวั่นเริ่มแทรกซึมเข้าไปในร่าง เธอหันกลับไปมองปกรณ์ที่ยังนอนแน่นิ่ง ริมฝีปากเขาสั่นระริกเหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาแผ่วเบาเหลือเกิน รินดาทรุดตัวลงข้างๆปกรณ์จับมือเขาแน่น ปกรณ์เสียงเธอเต็มไปด้วยความหวังสุดท้าย เธอต้องการคำตอบ เขากระตุกยิ้มจางๆก่อนจะเค้นเสียงออกมา ฉันขอโทษ แล้วเปลือกตาของเขาก็ค่อยๆปิดลง รินดาหัวใจหล่นวูบ เธอเขย่าตัวปกรณ์เบาๆ ปกรณ์อย่าเพิ่งหลับ ลืมตาขึ้นมาก่อน ไม่มีการตอบสนอง ลมหายใจของเขาขาดหายไปในอากาศอันหนักอึ้ง เลือดยังคงไหลซึมออกจากบาดแผลเปื้อนเต็มมือเธอ ดวงตาของรินดาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอ นี่คือค่ำคืนแต่งงานของเธอแต่มันกลับกลายเป็นค่ำคืนที่เจ้าบ่าวของเธอตายอยู่ตรงหน้า เธอหันขวับไปมองภพดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน ภพยืนมองเธออยู่เงียบๆสายตาของเขาไม่ได้มีความสะใจมีเพียงความเหนื่อยล้าและเศร้าสร้อย บอกฉันมา รินดากัดฟันเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น บอกมาว่าเขาทำอะไร ภพมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว เขาทำลายทุกอย่างของฉัน รินดากำมือแน่นความโกรธเริ่มปะปนไปกับความเศร้า หมายความว่ายังไง ภพหัวเราะเบาๆแต่ไม่มีความสุขในน้ำเสียงนั้น เธอคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ perfect ใช่ไหม รินดาไม่ตอบแต่ความจริงคือใช่เธอเคยคิดแบบนั้น เจ้าบ่าวของเธอเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมสุภาพอบอุ่นและอ่อนโยน แต่ตอนนี้เธอเริ่มสงสัยทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อ ปกรณ์ไม่ได้เป็นคนที่เธอคิดว่าเขาเป็น ภพพูดช้าๆแต่ชัดเจน รินดาหัวใจเต้นแรงร่างกายเหมือนถูกฉุดลงเหว ภพก้มหน้าลงเหมือนไม่อยากพูดต่อแต่สุดท้ายเขาก็เงยหน้าขึ้นมา เขาเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของฉัน รินดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงอีกครั้ง คำพูดของภพทำให้รินดาตัวชา เธออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา สมองของเธอพยายามประมวลผลแต่ทุกอย่างกลับว่างเปล่า ไม่จริง เธอกระซิบราวกับพยายามโน้มน้าวตัวเอง แต่ภพกลับหัวเราะเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความขมขื่น เธอคิดว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหม เขาถามน้ำเสียงเย็นเยียบ รินดาก้มมองร่างไร้วิญญาณของปกรณ์ ชายที่เธอรักคนที่เธอเลือกแต่งงานด้วย เขาจะเป็นฆาตกรได้ยังไง พี่ชายของฉันถูกฆ่าตายเมื่อ2 ปีก่อน ภพพูดต่อ ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ รินดากลืนน้ำลายลงคอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ไหลลงมาตามแผ่นหลัง แต่ฉันรู้ภพจ้องมาที่เธอโดยตรง ฉันรู้ว่าเป็นปกรณ์ รินดาส่ายหัวช้าๆน้ำตาคลอเบ้า เธอกำลังโกหก ฉันมีหลักฐาน ภพพูดพลางหยิบโทรศัพท์ออกมา เขาเปิดภาพบางอย่างให้เธอดู หน้าจอสว่างขึ้นและรินดาเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เป็นวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ในภาพปกรณ์กำลังยืนอยู่ในตรอกมืดพร้อมกับชายอีกคนที่เธอไม่รู้จัก เสียงในวิดีโอเบาและไม่ชัดเจนแต่เธอเห็นมันทั้งหมด เห็นขณะที่ปกรณ์ชักอาวุธออกมา เห็นขณะที่เขากระทำสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ และเห็นขณะที่ร่างของชายคนนั้นล้มลงกับพื้น รินดาตาเบิกกว้างสมองของเธอปฏิเสธสิ่งที่เห็น เธออยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องโกหก อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องแต่งขึ้น แต่เธอรู้ดีนี่คือความจริง เธอแต่งงานกับฆาตกร เธอรักคนที่มีมือเปื้อนเลือด หัวใจของเธอแตกสลายความเจ็บปวดแล่นผ่านร่างจนแทบหายใจไม่ออก มือของเธอสั่นเทาน้ำตาหยดลงบนพื้นห้อง ตอนนี้เธอเข้าใจหรือยัง ภพถามเสียงเรียบ รินดาไม่ตอบเธอแค่จ้องหน้าจอนั้น จ้องดูความจริงที่เธอไม่อาจหนีได้อีกต่อไป รินดานั่งนิ่งมือเย็นเฉียบดวงตายังจับจ้องอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ ภาพในวิดีโอเลือนรางไปพร้อมกับน้ำตาที่คลอเต็มดวงตาของเธอ เธอพยายามจะหายใจเข้าแต่รู้สึกเหมือนอากาศหนักอึ้ง ทำไม เสียงเธอเบาหวิวแทบไม่ได้ยิน ภพถอนหายใจหรี่ตามองเธอเหมือนกำลังประเมินว่าเธอจะรับความจริงนี้ได้แค่ไหน เขาทำเพื่อเงิน เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความขมขื่น พี่ชายของฉันเคยทำธุรกิจรวมกับปกรณ์แต่วันหนึ่งเขาค้นพบว่าปกรณ์ไม่ได้สะอาดอย่างที่คนอื่นคิด รินดากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงขึ้นแต่ไม่ใช่เพราะความรักมันเป็นเพราะความหวาดกลัว พี่ฉันขู่ว่าจะเปิดโปงเขา ภพพูดต่อน้ำเสียงแข็งขึ้น แล้วเธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น รินดาหลับตาลงเธอไม่อยากฟังแต่เธอปฏิเสธไม่ได้แล้ว ปกรณ์จัดฉากให้พี่ชายฉันดูเหมือนถูกโจรทำร้าย ไม่มีใครสงสัยเขาไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่เบื้องหลัง นอกจากฉัน เสียงของภพสั่นเครือเล็กน้อยแต่เขายังคงพยายามควบคุมมัน รินดาอยากจะปฏิเสธอยากจะตะโกนว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหก แต่เธอทำไม่ได้ เพราะเธอเห็นมันกับตาตัวเอง ร่างของปกรณ์ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ข้างเธอใบหน้าของเขาดูสงบแต่เลือดยังคงไหลไม่หยุด มือของเธอยังเปื้อนเลือดของเขา เลือดของผู้ชายที่เธอรัก เลือดของฆาตกร รินดากัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสของเลือดตัวเอง เธอหลงรักปีศาจโดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ภพมองเธออยู่เงียบๆราวกับรอให้เธอพูดอะไรออกมา แต่เธอไม่มีคำพูดใดเหลืออีกแล้ว มีเพียงความจริงที่โหดร้ายที่กัดกินจิตใจของเธอ และเสียงไซเรนของตำรวจที่ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่าแสงไฟวูบวาบสาดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้เงาของรินดาและภพทอดยาวไปบนพื้น เธอยังนั่งอยู่ตรงนั้นมือเปื้อนเลือดดวงตาว่างเปล่า เสียงฝีเท้าของแขกบางคนที่รีบออกจากงานปะปนกับเสียงกระซิบกระซาบด้วยความตื่นตระหนก แต่รินดาไม่ได้ยินอะไรเลย โลกของเธอเงียบลงเหลือเพียงความจริงที่โหดร้ายที่เพิ่งถูกเปิดเผย ปกรณ์สามีของเธอคนที่เธอเชื่อมั่นและรักสุดหัวใจ เขาเป็นฆาตกรจริงๆหรือ รินดาหันไปมองภพอีกครั้งน้ำตาหยดลงจากขอบตาโดยที่เธอไม่รู้ตัว ภพมองเธอด้วยสายตาแข็งกร้าวแต่ในแววตานั้นก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาไม่ได้ต้องการให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น ประตูห้องจัดเลี้ยงถูกกระแทกเปิดออกตำรวจกรูกันเข้ามา เสียงตะโกนสั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งๆดังไปทั่วห้อง ปืนถูกเล็งไปที่ภพเขายกมือขึ้นช้าๆยอมให้เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัว แต่ก่อนที่เขาจะถูกพาตัวออกไปเขาหันมาหาเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอรู้แล้วว่าความจริงคืออะไร รินดาไม่พูดอะไรเธอแค่จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ตำรวจพาเขาออกไปเสียงฝีเท้าของพวกเขาค่อยๆห่างออกไปจากเธอ รินดาหันกลับไปมองร่างของปกรณ์ มือของเธอสั่นแต่เธอก็เอื้อมไปแตะใบหน้าของเขาเบา ฮ่าฮ่า เย็นเฉียบ ไม่มีลมหายใจ ไม่มีคำโกหกอีกต่อไป เธอแต่งงานกับคนที่เธอไม่เคยรู้จักจริง ฮ่าฮ่า และในคืนแต่งงานของเธอ เขาก็ตายลงต่อหน้าต่อตาเธอเอง รินดายังคงนั่งนิ่ง เสียงอึกทึกวุ่นวายรอบตัวเธอกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาในความคิด เธอมองใบหน้าของปกรณ์มองริมฝีปากที่เคยยิ้มให้เธอ มือที่เคยกอบกุมเธออย่างอ่อนโยนตอนนี้ไร้ชีวิต เธอเคยคิดว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่มีความสุขที่สุดในชีวิต แต่กลับกลายเป็นคืนที่เธอสูญเสียทุกอย่าง เสียงตำรวจซักถามแขกดังอยู่รอบๆเธอแต่เธอไม่ได้สนใจ มีเพียงเสียงในหัวของเธอที่ยังดังซ้ำ ฮ่าฮ่า ปกรณ์เป็นฆาตกรจริงๆหรือ หรือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด เธอหันไปมองโทรศัพท์ที่ภพเคยยื่นให้ มือของเธอสั่นขณะที่กดเล่นวิดีโอนั้นอีกครั้ง ภาพในหน้าจอกลับชัดเจนยิ่งขึ้นคราวนี้เธอเห็นรายละเอียดที่เธอพลาดไปในตอนแรก ในเงามืดที่อยู่หลังปกรณ์ มีใครบางคนยืนอยู่ เงาร่างของใครบางคนที่ดูคุ้นตาเหลือเกิน รินดาเบิกตากว้าง ลมหายใจเธอติดขัดมือกำโทรศัพท์แน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ นี่มันอะไรกันแน่ ความจริงที่เธอรู้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องนี้ และบางที อาจมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้มาตลอด รินดานั่งนิ่งมองภาพบนหน้าจอโทรศัพท์ด้วยความตกตะลึง เงาร่างในวิดีโอ มันไม่ใช่ปกรณ์เพียงลำพัง มีใครบางคนอยู่ที่นั่น เธอซูมภาพเข้าไปพยายามเพ่งมองใบหน้าที่ซ่อนอยู่ในเงามืด หัวใจของเธอเต้นแรง แล้วเธอก็เห็น ใบหน้าที่คุ้นเคยจนเธอแทบหยุดหายใจ ภพ มือของเธอเย็นเฉียบเธอรีบเล่นวิดีโอต่อจนจบ ในจังหวะสุดท้ายก่อนที่ภาพจะตัดไป เธอเห็นภพยืนอยู่ตรงนั้นมือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น ปืน ปกรณ์ไม่ได้อยู่คนเดียวในคืนนั้น และบางที เขาอาจไม่ได้เป็นคนเหนี่ยวไกกระสุนนัดสุดท้าย รินดารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างเธอหันขวับไปมองทางประตู ตำรวจเพิ่งพาตัวภพออกไปแสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบอยู่ด้านนอก ภพยังทันหันมาสบตากับเธอเพียงแวบเดียว เขายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่รินดาไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มของใครกันแน่ ของคนที่เพิ่งแก้แค้นสำเร็จ หรือของคนที่เพิ่งปกปิดความลับที่แท้จริงของตัวเองได้สำเร็จ รินดาขนลุกวาบไปทั้งร่าง ทุกอย่างที่เธอคิดว่าเป็นความจริงอาจไม่ใช่อีกต่อไป แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ภพจากไปแล้ว ปกรณ์ตายแล้ว และเธอคือคนที่เหลืออยู่ คนที่ต้องใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าความจริงของเรื่องนี้มีแค่ไหนที่เธอได้รับรู้